เรามาอยู่ที่คอกล้องไอ้โพนะครับลันดาห้ามใจเด็ดแฟดกอถวดนะครับชื่อกอถวดแต่อยู่ควนโตน
ผมตอนเล็กผมหัวเขาตรวจบ้านผม
อ่านั่นแหละชื่ออยู่เกาะแต่วันอยู่ควนกับควนโตนนะครับ
อ่า เรียกกวนกวนต้น
ทราบว่า ชนมาแล้ววันนี้ว่าที่เจ็ดกับนะ
ครับครับครับ
ว่าที่เจ็ดกับนาเด่นกับแล้วก็ โอ้ว่าที่ผ่านมานี้เคยเสมอ
ซาเบอร์ที่เจ้าทุ่ง
ที่เส้าธงหนึ่งครั้งนะครับ
ที่หนึ่งกลาง
แล้วก็ชนะที่ทุงทรง ชนะที่ทุงทรงในช่องกลาง
สอง สองกลางนะ
ช่องกลางชนะที่ทุงทุงโพ
ครับ
แห่งนี้
อ่า
สามครั้งเลยเพราะฉะนั้นมันก็มีความคุ้นเคยกับสนามแห่งนี้ระดับหนึ่งนะเด่น
ครับ
ครับสนามกวนขายกวนโตนก็อยู่ไม่ไกลจากนี้ครับนี่คือ ลันดาห้ามใจเด็ดเพชรกอทวนเด่นกับไทยเห็นกันชัดๆขวนโตนนี้เรียกว่าเอาวัวไปช่วย ใน
ถูกบอล
ไปไปทุกปี
ในในสนามไกลเนี้ย
ในในในสนามถูกบอล
กลับทุกปีเลยครับ
เส้าทง กลับไป บ่อลอกลับไป ถุงส่งกลับไป
น้องบัว
น้องบัวกลับไป และก็หลาทุดนะเด่นยังไม่พาไปอยู่ขอกที่ถุงส่งติดคูลานเหมือน
ไป
อ่าครับ
กันนะเด่นใต้เลยว่าเลยในตัวนี้บรรทัด
อ่าลานลานลานน้อง เต็มโคข้าวห้ามเจ้าปัญญายศมีใจ
อ่าข้าวห้ามเจ้าปัญญายอดมีใจเรื่อยมู่วนนะ
เจ้าปัญญายศมีใจ ไอ้หมูวันนะหมูวัน
เรื่อยมู่วนกับตัวนี้กับให้เห็นว่ามีน้ำใจกับทุกสนามกับทีว่า มาก็อยู่ในเขตปริมณฑลนี้ทางสนามก็
ไปช่วยเป็น
ไปช่วยไป
ครับ
แล้วก็ติดระดับปุ๋ยพิเศษไป ครับนี่นี่เราไว้แหละนี่นอกนอกเนื้อจากสนามถุงพูนะครับอันนี้คือสนามถุงทงไงเห็นว่าทาง ทางขายโคกวนโตนี่ครับ ขายโคยอดมีใช่นี่กับขายโคขายแห้งนี่ครับไปชนกันทุกทีทุกแห่งกับทีมีที่มีวัวชนกับขาไม่เคียง
นี่แกนี่ติดไว้ช่องตัวนะนู่นนู่นกันนู่น
โอ้อยู่กลางนนท์ด้วย
อืม ครับทางทางข้างน้อง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ข้างตัวตัวนู้นนู้นชนดีไหนกับนะ
เช่นเช่นทีนี้นี่เช่นเช่นนี่เช่น
เอาจะในนี้กันเอาเอารอบนี้ลันดานะครับลันดาเป็นกอตัวนี้ครับละมานลันดาใจเด็ดเป็นกอตัวนี้ไม่เคยแพ้เลย
ในกลุ่ม
ไม่เคยแพ้
มีแต่เมื่อครั้งเดียวนะเด่นกับเมื่อครั้งเดียว
ครับครับครับเพื่อกลางเดียว
แล้วก็ชนะ ชนะหกวัวนี้วัวที่เจ็ดนะครับก็เรามาพิสูจน์กันวัวอยู่แปดปีกับ น่าสนใจเดียวครับขอบคุณมากๆก็โชคดีโชคดี
ครับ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 
ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากๆครับ
เดี๋ยวไปแลกของดูกันนะ
มานะ
ต้องมา ได้เลยได้เลยผมต้องต้องมาเองเลย
ครับครับ
หัวรอมัวได้ผมต้องมาเลยเองเองต้องมาเอง